ถ้า peak ช่วง high season เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย
หูใช้พนักงานกะละสี่คนทำได้สี่ร้อยชาม
ราเมงอ่ะมันไม่ค่อยมีเมนูเนื้อเลย แล้วก็เลยเริ่มต้นจากตัวหลักเราก็จะเป็น base ซุปไข่กระดูกเนื้อ แล้วก็เราขายในราคาที่
เข้าถึงได้
เข้าถึงได้กระบวยเราจะมี เอ็ม แอล หมดเลยครับ พนักงานเรา train กันก็เลย train ไม่จำเป็นต้อง train นาน เขาแค่มาอ่านตรงนี้แล้วก็ชั่งตวงวัดมันก็รสชาติเท่ากันทุกจานจริงๆ
มีตำแหน่งการยืนด้วย
ใช่ครับ แต่ละ station มันจะแบ่งแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ
หนึ่งคนลวกเส้นหนึ่งคนปั่นซุป
ครับ
หนึ่งคน
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งแต่เรายังลงทุนกับเครื่องล้างจานอยู่
ครับ ใช่ครับสำคัญมาก เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะเสียคนคนหนึ่งที่จะคอยยืนล้างจานอย่างเดียวเลย ตั้งใจให้เป็นบาร์เพราะว่าเราต้องการให้อัตราการ turnover มันเร็วครับ
วันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับมาจัดงานลงแขก on tour ที่เชียงใหม่คือปีนี้เราไปที่ยะลามาแล้วเราไปที่อุบลมาแล้วจังหวัดที่สามคือเชียงใหม่แล้วก็เมื่อวานมีคนมาประมาณสักแบบหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยถือว่าเยอะมากแล้วก็อยู่กันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึง สี่ห้า ทุ่มแล้วก็มีหนึ่งคนที่ตอนที่แนะนำตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำร้าน เอทตี้ซิก ราเมงซึ่งผมเองอ่ะก็เคยเป็นลูกค้าร้านนี้แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่พอเขาพูดให้ฟังถึงคอนเซปต์ว่าแบบเขาลงทุนอุปกรณ์เยอะมากแล้วปรากฏว่าร้านเล็กๆคือเล็กแค่นี้เองนะแต่ขายวันหนึ่งอ่ะสองร้อยถึงสี่ร้อยชามโดยใช้คนน้อยมากพอพูดแบบนี้ปุ๊บนะอยากรู้เลยตื่นเช้ามาวันนี้เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปเขากันแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันว่าคอนเซปต์ร้านนี้มันเป็นยังไงเขาเป็นร้านเล็กแต่มีหลายโครงการที่กรุงเทพชวนเขาไปเปิดเลยแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีบางอย่างเราก็จะบอกว่าเราเริ่มเห็นคอนเซปต์อาหารเขาผมว่าน่าสนใจมากๆน่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูในช่องนี้ครับ เคเปิดร้านนี้ได้ไงอ่ะ
จริงๆก็เริ่มต้นจากชอบชอบกินก่อน
เป็นเชฟไหมครับ
เป็นเชฟ
จบเชฟมาเลย
ใช่ครับ
จบที่ไทยหรือว่า
จบที่อเมริกา
แล้วไปไงมาไงถึงมาเปิดร้าน
จริงๆก็มันเกิดจาก pain point ร้านอื่นเนี่ยแหละครับ ช่วงนั้นราเมงอ่ะเราในเชียงใหม่นะฮะเราไปกินที่ไหนก็แบบหมดหมดหมดไปกินไม่ทันบ้าง ประเด็นคือเรามองว่าเราอยากกินแต่เราไม่ได้กิน
อ๋อคือในมุมลูกค้า
ครับ ใช่ครับ
เออ
แล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมทำไมเขาถึงทำน้อยจัง บางวันแบบสี่สิบถ้วยหกสิบถ้วยเอง แล้วเราก็ไม่ได้กิน แล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้ถ้าทำขายเนี่ยเราจะได้กินเองด้วย
เฮ้ยมันเป็นการคิดที่ง่ายมากเลยอะ
เป็นความคิดเริ่มต้นของคนที่ไม่เคยทำร้านอาหารดีกว่าครับ ถ้ามาคิดตอนนี้ก็คงไม่ได้คิดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แต่เราอะเป็นเชฟมา
ใช่ครับใช่
เป็นเชฟอาหารประเภทอะไรอะ
ส่วนมากอยู่ร้านอาหารฝรั่งเศส
คือเราเรียนแบบ culinary school เลย
ใช่ครับ
อ๋อเหรอแสดงว่าเราก็จะมีพื้นฐานการทำร้านแล้วก็ในเรื่องของการจัดการระดับหนึ่งแล้วดิมันต้องมีทรงมาถ้าเกิดเรียนเรียนอาหารประเภท
ใช่
Western
ใช่ครับ ก็จริงๆก็ได้เรียนพวกการจัดการทุกอย่างอย่างที่พี่ต่อสอนเมื่อวานคือผมได้เรียนมาหมดแล้วพวกคิดคอร์สยิวอะไรพวกนั้นก็เรียนคำนวณอะไรมาหมดแล้ว
อ่า เออเออ แล้วที่มาของร้านนี้หมายถึงว่าทำไมต้องเป็นทำเลนี้นิมมาน
ตอนนั้นมันเป็นโควิดเข้ามาใหม่ๆครับเอ่อนิมมานคือแบบมืดหมดเลยคือร้านผมตอนนั้นที่ทำแรกๆอะครับคือมืดไม่ไม่มีอะไรเลยครับตรงนี้มืดทุกอย่างแล้วก็ขึ้นป้ายแบบให้เช่าเป็นแบบทั้งนิมมานเลยใช่ครับเราก็เลยโอเคเราคิดว่า
เยอะมาก
location ตรงเนี้ยมันน่าจะโอเคที่สุดก็เลยโอเคเราก็มาลงตรงนี้แล้วก็จริงๆร้านเราปิดตีสอง
อ่ะ นี่เหรอ
ใช่ครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิดสิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงตีสอง
แสดงว่าพนักงานจะไม่ใช่แค่กะเดียวด้วย
อ๋อไม่ใช่ครับเมื่อก่อนนะมีสามกะก็จะเป็นเข้ากะเช้าที่ต้องมาเปิดร้านแล้วก็จะมีกะเที่ยงที่จะมายืนอยู่ตรงกลางอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นกะที่เข้าตอนเย็นรอปิดตอนตีสองเลย
แต่นี่อันนี้พื้นที่กี่ตารางเมตรครับ
ประมาณยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าตารางเมตร
ครับ
ใช้พนักงานต่อกะกี่คน
สามถึงสี่คน
แล้วต่อวันขายได้ประมาณกี่ชามเฉลี่ย
เฉลี่ยถ้าเกิดโลอย่างนี้นะครับประมาณร้อยห้าสิบแต่ถ้า
โอ
peak ที่สุดเนี่ยจะประมาณจริงๆสุดจริงๆอ่ะมันเคยถึงหกร้อยแต่ทำได้แค่ครั้งเดียวแต่ว่าถ้า
้
peak ช่วง high season เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่ร้อย
โหใช้พนักงานกะละสี่คนทำได้สี่ร้อยชาม
แต่ว่ามันก็จะมีสองกะที่มันมาชนกันในช่วง prime time ใช่ครับช่วง
อ่าอ่าเข้าใจมันจะมีช่วงเหลื่อม
prime time ก็จะเป็นช่วงแบบหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มเนี่ยอันเนี้ยสองกะก็จะมายืนชนกัน
นี่เลยเป็นที่มาครับเพราะว่าเมื่อวานที่เคลุกขึ้นแนะนำตัวและเคพูดว่าลงทุนอุปกรณ์โหดมากแล้วก็กำลังจะเปิดร้านสเต็กที่ใช้เครื่อง Josper หันกลับไปดูเลยว่ามันต้องเป็นคนแบบไหนวะในเชียงใหม่น่าจะแทบไม่มีหรือน้อยมากแน่นอนแล้วก็บอกว่าในครัวกลางมีเครื่อง Rational ด้วย Combi Oven
ครับ
มันต้องเป็นคนที่มีความรู้อาหารระดับหนึ่งก็เลยบอกว่าวันนี้อยากขออนุญาตมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รู้กันว่าวางระบบยังไงมีวิธีคิดยังไงที่ใช้พนักงานต่อกะแค่สี่คนแต่ทำได้วันละประมาณสี่ร้อยชามและคอนเซ็ปต์เมนูมันเป็นยังไงอ่ะ
คือจริงๆเริ่มต้นจากที่ร้านเราเนี่ยคือผมเป็นคนชอบทานเนื้อมากเพราะว่าบ้านผมเป็นเอ่อเขียงเนื้อมาก่อนครับพ่อผมเปิดเขียงเนื้อมาแบบก่อนที่ผมจะเกิดอีกครับก็เลยชอบทานเนื้อเป็นโดยปกติอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยเมนูราเมงอ่ะมันไม่ค่อยมีเมนูเนื้อเลยก็เลยเราก็เลยเฮ้ยเราทำราเมงเนื้อดีกว่าแล้วก็เลยเริ่มต้นจากตัวหลักเราก็จะเป็น
เออ
base ซุปไข่กระดูกเนื้อ
อย่างเอาตรงๆอย่างที่กรุงเทพมันก็สมมติหมูชาชูเป็นเบส
ครับ
อาจจะมีบางแบรนด์ที่เป็นไก่มาบ้าง
ใช่ครับ
แต่เนื้อยังไม่เยอะ
แต่ว่าเราก็มีไก่ด้วยเพราะว่าเหมือนเพิ่ม option ให้ลูกค้าว่าถ้าไม่ทานเนื้อก็จะมีไก่ให้เลือกวีแกนเราก็มี
เฮ้ย ราคาเริ่มต้น friendly มากชิโอะราเมงทุกคนหนึ่งร้อยบาท
ใช่ครับ
แต่จะบอกว่าวิธีการเรียงเส้นดูดีโคตรซึ่งวิธีการขายของร้านราเมงที่ผมว่าร้านพวกก๋วยเตี๋ยวอะเอาไปปรับใช้ได้คือทุกทุกอันมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า add on
ครับ
ถูกไหมฉะนั้นต่อให้เราบอกว่าชามหนึ่งมันหนึ่งร้อยสามสิบบาทแต่แค่เขาสั่ง add on ชาชูไก่ไข่ดองซีอิ๊วญี่ปุ่นมันก็จะเบ่งราคาขึ้นไปได้ซึ่งส่วนใหญ่จะ add on
ใช่ครับก็ถ้าเกิดส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติที่เขาจะแบบชอบ add on เนื้อ เนื้อชาชูเนื้ออย่างเงี้ยครับ
ซึ่ง add-on ที่นี่ก็ไม่ได้แพงนะ สิบเก้า บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ กว่าบาท
ครับ
ปกติอะ average check ต่อหัวอยู่ประมาณกี่บาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นี่คือเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแสดงว่าเราเริ่มต้นเมนูที่
ใช่
หนึ่งร้อย บาท แต่ก็มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มี สองร้อย บาท
ใช่ครับ
คนก็เฉลี่ยกันทานไป
ใช่ครับ
คิดว่าสิ่งที่ทำให้ร้าน เอ็กซ์ ที ซี ราเมงแตกต่างกับร้านอื่นมันอยู่ที่ตรงไหนอะ
ก็เรื่องเบสซุปที่แตกต่างก็คือเราจะเป็นเนื้อ
ครับ
ที่มันไม่มีใครทำด้วยครับคือทำน้อยแล้วกันฮะทำน้อยแล้วก็เหมือนเราก็ลงลึกไปเลยแล้วก็เราขายในราคาที่
เข้าถึงได้
เข้าถึงได้เป็นเนื้อที่เข้าถึงได้อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเราได้ต้นทุนจากทางเราที่เราขายเนื้ออยู่แล้ว
ซึ่งเป็นเนื้อไทยปกติแหละ
ใช่ครับใช่อย่างกระดูกอะไรอย่างเงี้ยพวกไขกระดูกจริงๆถ้าเกิดไปซื้อเจ้าอื่นถ้าสมมติว่าอย่างพี่ต่อจะไปทานไขกระดูกที่เขาหั่นเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เออแพงโคตร
คือแบบแท่งหนึ่งก็สองสามร้อยแล้ว
แพงมาก
คือกระดูกที่เราต้มก็คือกระดูกพวกนั้นนะครับแบบเยอะมากต้มแบบในซุปอะไม่มีอะไรเลยครับมีแค่น้ำแล้วก็ไขกระดูกแค่นั้นเลยครับแต่ว่าจะใช้เวลาต้มนานจนความอูมามิของกระดูกเนี่ยมันซึมเข้าสู่
อ๋อ เราเราเมื่อวานน่ะผมคุยกับเคผมถามว่าเฮ้ยอยากรู้ว่า food cost เท่าไหร่เขาพูดตัวเลขมาแล้วตกใจว่าเชี่ยขายราคาร้อยต้นๆ food cost แค่นี้คอนเซ็ปต์แบบนี้ทำได้ยังไง
มันทำเองทุกอย่างเส้นเราก็ทำเอง
เราทำเช่นเองด้วย
ใช่ครับเส้นทำเอง
แต่ทำที่ครัวกลางถูกปะ
ใช่ครับแล้วก็ส่งมาที่นี่วันละสองรอบ
บอกได้ไหมสาขาเนี้ยยี่สิบแปดตารางเมตรลงทุนกี่บาท
ถ้าตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งล้านบาท
รวมอุปกรณ์แล้วเหรอเฮ้ยก็ไม่แพงนะ
ครับ แต่แต่ไม่ไม่ได้รวมครัวกลางนะครับ
อ่าอ่าไม่รวมครัวกลางครัวกลางโดนไปอีก
ครับ ก็มีประมาณสามสี่ล้านได้
เพราะว่าครัวกลางคือเราทำเพื่อจะขยาย
ใช่ครับ
แล้วก็ที่แพงอ่ะน่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์แหละ
ครับ
เมื่อวานที่บอกใช้อุปกรณ์ทำไมเชื่อในเรื่องการใช้เครื่องมือพวกนี้
เพราะว่าเราได้ใช้มาก่อนนะครับอย่างที่ที่เราไปเรียนเนี้ยเขาก็ใช้เครื่องมือพวกเนี้ยเป็นปกติอยู่แล้ว
คอมบีโอเว่นใช้เป็นเรื่องปกติเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วมันมันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยมันลดมันลดแรงคนได้จริงๆเพราะว่าอย่างที่อเมริกาเนี่ยสิ่งหนึ่ง cost ที่แพงที่สุดของเขาคือ labor cost
อ่ะถูกเพราะว่าค่าแรงของเราอ่ะวันละสี่ร้อยเขาอ่ะชั่วโมงละสี่ร้อย
ครับ ใช่ครับพอมันมีตัวเนี้ยเข้ามาช่วยคือเครื่องมันแพงก็จริงนะฮะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะจุดคุ้มทุนมันมันคุ้มกว่าที่จะจ้าง
ซึ่งเราคำนวณมา
ใช่ครับต่อให้ประเทศไทยค่าแรงถูกกว่าถ้าเกิดเราต้องจ้างพนักงานน้อยลงอ่ะต่อปีอ่ะเราก็มันก็หลายแสนบาท
แต่ผมว่าวันนี้เนี่ยเรามาร้าน เอ็กซ์ ที ซิก ราเมงแล้วเป็นคนที่คลั่งไคล้กับการทำระบบอยู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูระบบหลังบ้านกันจริงๆก็คือครัวเล็กมาก
ใช่ครับเล็กมากยืนได้สุดๆก็น่าจะหกคนก็น่าจะเต็มแล้วครับ
แต่เรายังลงทุนกับเครื่องล้างจานอยู่
ใช่ครับสำคัญมากเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะเสียคนคนหนึ่งที่จะคอยยืนล้างจานอย่างเดียวเลย
แต่เห็นนะสิ่งที่ให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการกรองน้ำ
ใช่ครับความสะอาดพวกแล้วก็เป็นน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างนี้ด้วยครับคือพอเรามันเป็นครัว Open Kitchen นะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาลูกค้าจะเห็นก็คือความสะอาดในการ handling food อะไรเงี้ย
ผมเห็นอย่างหนึ่งขออนุญาตไปดูชาม
ได้ครับ
ทำไมชามมันมีเหมือนลายหยิบให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับก็มันจะเป็นลาย
โคตรเท่เลย
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายกราฟฟิตี้
เราไปเอ็กเราไปเอ็กกับศิลปินอย่างเงี้ยหรอ
ของ ใช่ครับเป็นศิลปินเอ่อ local เชียงใหม่เนี่ยแหละครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
หลายคนป่ะ
หลายคนครับ
เอามาดูซิมีใครบ้าง
อันนี้จะเป็นของนัดไก่ครับ
เท่ว่ะ อันนี้นัดไก่
นัดไก่อันนี้ไบไซส์ครับ
ซึ่งมันก็จะมีสไตล์ที่แบบ character เฉพาะแล้วหมายถึงว่าแต่ละชามเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละเมนูเลยไหมหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้
อ๋อไม่ครับก็ ก็ random ไปเลยครับ
อ๋อ
random ไปเลย
ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องตัวดีไซน์ชามอะไรแบบนี้
คือผมมองว่าถ้าเกิดชามเราแตกต่างแล้วเวลาลูกค้าเขาเขาถ่ายรูปพอถ่ายปุ๊บเขารู้ปั๊บว่ามันเป็นร้านร้านไหนอะไรเงี้ยครับ
ถ่ายรูป เราได้ผลจริงป่ะ
ได้ผลจริงๆครับก็คนจะจำได้จากชามเรา
ซึ่งวันนี้ที่เราเห็นครัวกันน่ะมันค่อนข้างถือว่าเป็นครัวมืออาชีพแล้วนะนี่คือเปิดร้านมานานแค่ไหนแล้วครับเค
ครับ ก็ กำลังจะเข้าปีที่สี่แล้วครับ
เรามี station อะไรบ้าง
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้มซุปครับก็
ซึ่งซุปนี้เราทำเป็นซุป base จากครัวกลางป่ะ
ใช่ครับแล้วก็เอามาส่งที่นี่ก็จะอุ่นให้ร้อน
วิธีการมาส่งมันเป็นยังไงมันเป็น vacuum มา
เป็นกล่องครับนี่ครับ
อ่าขออนุญาตดูนะครับทุกคน
ได้ครับ
จะได้เป็นความรู้
เนี่ยฮะกล่องอย่างนี้เลย
ทำไมตอนที่เรามีสาขาเดียวเราก็ตัดสินใจทำครัวกลางอ่ะ
เพราะว่าทุกอย่างมัน operate operate ง่ายครับ
แสดงว่าตอนแรกที่เราทำไม่ได้คิดจะเปิดแค่สาขาเดียว
ใช่ครับ
ผมเห็นไข่ก็ทำไว้
ใช่ครับไข่ก็ดองเองก็เส้นก็ทำเองเส้นก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ครับ
อ๋อแล้วก็แบ่งเป็น portion ไว้เลย
ใช่ครับแบ่งเป็น portion ไว้
เราก็มีเส้นสำเร็จขายทำไมเรายังต้องเสียเวลาทำเองอ่ะ
เรามองว่าเราอยากหาความแตกต่างนะครับ
คนจะจะบอกว่าตู้เย็นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากแล้วก็ไม่ได้เตรียมมันก่อนด้วยเพราะว่า
ใช่ครับทุกอย่าง ทุกอย่าง labeling ทุกอย่างว่าวันที่อะไรทุกอย่าง
นี่คือชื่นชอบเรื่องระบบตั้งแต่แรก
<laughs> ครับจริงๆที่นู่นมันก็คือเรื่องปกตินั่นแหละครับถ้าไม่ทำก็ไม่ได้
ทำมากี่ปีครับที่นู่น
ทำมาก็ถ้านับตั้งแต่เริ่มเลยก็สิบปีได้
แต่เราอยู่ในครัวฝรั่งไม่ได้ญี่ปุ่น
ใช่ครับไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับญี่ปุ่นเลย
แล้ว แล้วมันมาประยุกต์ใช้ได้ไหม
ประยุกต์ใช้ได้ครับแบบจริงๆเราก็เหมือนพื้นฐานแล้วถ้าเราเข้าใจพื้นฐานนะเราปรับเปลี่ยนมันนิดๆหน่อยๆมันก็ก็ได้แล้วครับ
อันนี้เรามีซุปเบสอะไรบ้างอะครับ
ก็จะมี base เนื้อแล้วก็ base ไก่
อ๋อที่เหลือเราก็ไปประยุกต์ใส่วัตถุดิบอย่างอื่นลงไป
ใช่ครับก็อยู่ที่ว่าตัวซอสเนี่ยเราจะเป็นซอสอะไรแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปตาม
ไอ้สมมุติเวลาเราเราเรียกว่าการทำซุปเบสเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเราทำกี่รอบอะครับ
มันก็แล้วแต่ยอดขายถ้าช่วง high season ก็คือทั้งวันทั้งคืนเลยครับเพราะว่ามันใช้เวลาต้มนานมากอย่าง
เพราะว่าพอเราได้ซุปเบสมานี่คือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วถูกไหม
ครับผม
เราไม่ได้ต้องไปผสมอะไรเพิ่ม
ไม่มีครับไม่มีก็คือตามนี้เลยก็ต้มที
อ๋อผมมันมันมันก็จะเบากี้นิดนึง
ต้มทีประมาณสองร้อยลิตรครับ
หม้อสองร้อยลิตรเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ามันไม่ได้น้ำสองร้อยลิตรนะครับมันก็จะมีปริมาณกระดูกมี
เออ ครับ
น้ำมันก็จะได้ประมาณเหลือประมาณร้อยลิตรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วเราก็มีแค่นี้เป็น ซุปเนื้ออันนี้ก็เป็นซุปไก่
ใช่ครับ
สิ่งที่ซุปของเรามันมันแตกต่างจากคนอื่นยังไงอ่ะ
ถ้าซุปเนื้อที่เราพูดได้เลยก็คือเราใช้ไขกระดูกเนื้อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราทำราคาได้เพราะว่าเราเป็นเป็นคนขาย
อ่ะแล้ว station ต่อมา
อันนี้ก็เป็น station ลวกเส้น
ซึ่งก็ไม่ได้แพงมากอุปกรณ์นี้
ไม่แพงครับไม่แพงอะไรที่เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนได้เร็วแล้วมีขายในพื้นที่อ่ะเราจะใช้อันนั้นด้วยสมมติว่าถ้ามันพังปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนทันที
แต่บางคนก็บอกว่าจะทำร้านอาหารญี่ปุ่นอุปกรณ์ซีเรียสมากต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยจำเป็นไหมจริงๆ
มันแล้วแต่ถ้าเกิดมันเฉพาะทางก็มันก็จำเป็นนะครับแต่อันนี้เราเรามองว่าถ้าเกิดมันคืออุปกรณ์ต้มอะฮะมันก็ต้มหน้าที่มันก็คือต้มเราก็ไม่ได้มองอะไร
ซึ่งก็จะมี station ที่หยิบเส้นอยู่ในนี้เลยขออนุญาตแบ่งเป็น
ใช่ครับ
portion เรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วก็มีนาฬิกาจับเวลาก็เรียกว่าง่ายๆเลยทำคุณภาพราเมงได้แบบนี้กับเงินลงทุนทั้งร้านหนึ่งล้านบาทก็ถือว่าถูกนะ
ใช่ครับ ครับผมแต่ว่าถ้าเราคิดว่ามันไม่รวมครัวกลางก็ก็ถูกครับ
เออกี่ปีคืนทุนอะ
หกเดือนครับประมาณ
อ่ะแล้วตรงนี้มันมีอะไรบ้างที่เราทำ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สูตรดีกว่าเขาเรียก
หน่อย ขั้นตอนวัตถุสัดส่วนวัตถุดิบ
ใช่ครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเรากระบวยเราจะมี เอ็ม แอล หมดเลยครับ
อ๋อเออเออนี่ไงมันจะมี detail บอกว่าเป็นกี่ เอ็ม แอล
ใช่ครับ
ซึ่งในไทยมีขาย
มีครับ
เราก็นับเป็นจำนวนช้อนเอาถูกไหมครับ
ใช่ครับนี่ก็จะเป็นแบบยี่สิบ มิลลิลิตร อะไรเงี้ยครับก็จะใส่หนึ่งกระบวย
อ๋อก็จะบอกหมดเลยว่าใส่อะไรเท่าไหร่
ครับ
ก็ง่ายเนาะพนักงานก็รู้เพราะว่าถ้าเราเตรียมจากครัวกลางให้เรียบร้อยหน้าสาขาก็เหลือแค่การประกอบอาหาร
เหมือน ใช่ครับก็ประกอบก็คือพนักงานเรา train กันก็เลย train ไม่จำเป็นต้อง train นานคือจริงๆปัญหาเรื่องพนักงานเนี่ยก็คือเข้าออกบ่อยพอเรามีระบบตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง train เขาจนแบบเหมือนพึ่งว่าเหมือนเขาไม่จำเป็นต้องเป็นเชฟคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นใครก็ได้แล้วเขาแค่มาอ่านตรงนี้แล้วก็ชั่งตวงวัดมันก็รสชาติเท่ากันทุกจาน
ซึ่งในจริง station ประกอบราเมงมันมีแค่นี้เองอะ
ใช่ครับ
หยิบชาม ปรุงเอาซุปใส่เข้าไปเอาเส้นมาประกอบตรงนี้
ใช่ครับ
จบเลย
ใช่ครับแล้วก็ออกไปทางนู้นเลยจริงๆ
มีตำแหน่งการยืนด้วย
ใช่ครับ
ทำไมร้านแค่นี้มันจะต้องใส่ระบบตำแหน่งการยืนแบบนี้ว่าใครยืนตรงไหน
เพราะว่าแต่ละ station มันจะแบ่งแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันยุ่งจริงๆหนึ่งคนทำไม่ทันแล้วครับมันจะกลายเป็นว่าหนึ่งคนลวกเส้นหนึ่งคนปั่นซุปหนึ่งคนใส่ท็อปปิ้ง
อันนี้คือตำแหน่งหนึ่งคนลวกเส้นหนึ่งคนปั่นซุป
ครับ
หนึ่งคน
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งและอีกคนหนึ่งเสิร์ฟ
ครับ ใช่ครับก็จะเป็นคนท็อปปิ้งนี่ก็อาจจะช่วยแบบออกเอาออกมาเสิร์ฟ
อ๋อแสดงว่าข้างหน้าบ้านมีแค่กี่คนคนเดียว
ถ้าเราพูดถึงยุ่งยุ่งก็จะมีสองคนแต่ถ้าไม่ยุ่งก็มีคนเดียว
ก็ ก็ยังไงก็ไม่เกินห้าคนในร้าน
ครับ
เฮ้ยถือว่าเป็น concept ที่น่าสนใจนะ
แต่แต่ flow เมื่อกี้ที่พูดคือลูกค้าเต็มร้านแล้วแบบหมุนเวียนลุกไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าช่วง low season นี่จะเหลือกี่คน
ช่วง low ก็เนี่ยครับเปิดร้านสามคนอะไรเงี้ยครับ
เอาอยู่
เอาอยู่คนเดียวในนี้ก็เอาอยู่ครับถ้า low ทำทีเดียวสี่ถ้วยพร้อมกันหนึ่งคนทำได้
อ่าเออเฮ้ยน่าสนใจจะบอกว่าทุกอย่างถูกเก็บเป็น ตำแหน่งทุกอย่างวางเป็นระบบหมดเลยไอเนี้ยมันเป็นตัวอย่างของครัวเล็กๆที่ผมว่าร้านก๋วยเตี๋ยวก็น่าจะใช้คอนเซปต์ประมาณนี้ได้ไหม
ใช่ครับใช่จริงๆก็
ร้านอาหารจานเดียว
จริงๆก็ศึกษาจากร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเนี่ยแหละครับว่าเพราะว่าบางร้านเขาก็จัดกันเป็นระเบียบเป็นอะไร
เออแต่ดูเป็นคนลงทุนอุปกรณ์เนาะอย่างตอนนี้เราเห็นเครื่องทำน้ำแข็ง
ครับน้ำเราก็ฟรีครับ
เครื่องกดน้ำเปล่ามีหมดเลยเหมือนร้านญี่ปุ่นเลยอ่ะอันนี้คือเช่าหรือซื้อ
อันนี้ซื้อครับ
อ๋อซื้อไว้เลย
ซื้อ ครับ
ขนาดตู้ที่ใส่เครื่องดื่มอ่ะยังเอาเป็นทรงแบนๆเพื่อไม่เปลืองพื้นที่เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ต้องขอสูงเขาด้วย
เราตั้งใจวัดขนาดโต๊ะอะไรพวกนี้เลยไหมว่าจะลึกแค่เท่าไหร่อะไรพวกนี้
อ๋อวัดครับแล้วก็ตั้งใจให้เป็นบาร์เพราะว่าเราต้องการให้เอ่ออัตราการ turnover มันเร็วครับถ้าเกิดเป็นโต๊ะเนี่ย
จะคุยกัน
ใช่ครับแล้วจะนานไม่ยอมลุกอันนี้ก็ average check เวลาลูกค้านั่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
แสดงว่า lead time ในการปรุงอยู่ประมาณ
ไม่ถึงห้านาที
ออกเลย
ใช่ครับถ้าพูดถึงว่ามันไม่ยุ่งนะครับ
นี่เรามีกี่ seat นะครับ
ประมาณสิบห้าครับ
สิบห้า seat กับสี่ร้อยชามเท่ากับยี่สิบกว่า turn
ครับ
เชื่อ
แต่ว่าจริงๆมันก็จะมีช่วงที่พีคมากๆคือมัน turn แบบเหมือนมาไม่หยุดใช่ครับใช่
เก้าอี้ดนตรีเลยอ่ะ จะบอกว่าน่าสนใจมากนะทุกคนเพราะว่าวิธีการของเขาคือนั่งไม่ได้ไม่สบายแต่ไม่ได้ต้องการอยากให้คุยกันเยอะก็เลยจะเป็นเก้าอี้ที่แบบหันหน้าเข้าผนังกินเสร็จแล้วก็ออกไปทำอย่างอื่นได้เลย
ใช่ครับเพราะว่าถนนนิมมานมันเป็นถนนที่คนเขาเดินกันอยู่แล้วด้วยก็เดินต่อ
ความลึกก็อยู่ประมาณแค่แบบสี่สิบห้าเซน
ใช่ครับใช่ประมาณสี่สิบ
ประมาณนั้นอ่าสี่สิบ สี่สิบห้าเซนคือไม่ได้ลึกมากขนาดนั้นก็เอาโครงสร้างไม้ฝากกับผนังได้เลยไม่ต้องมีค้ำยันอันนี้ก็จะประหยัดไปอีกเออเฮ้ยถือว่าออกแบบโคตรดีเลยในมุมคนดีไซน์อ่ะมันเป็นฟังก์ชันที่แบบดีมากแล้วก็ลูกค้าก็ยืนไปเช็คบิลที่ตรงนู้นถูกปะ
ใช่ใช่ครับพอร้านมันเล็กเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าสามารถ turnover หรือเข้ามาได้เยอะพอจริงๆถ้าเกิดวางเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมไม่กี่โต๊ะ
สำคัญไหมในการวางพวก business model กับ operation ตั้งแต่ day one
สำคัญครับสำคัญมากครับพอเราเราก็ต้องรู้ที่ตั้งของธุรกิจเราด้วยว่าเราอยู่ตรงไหน
พฤติกรรมลูกค้าเป็นยังไง
ใช่ครับใช่ก็ต้องดูตรงนั้นด้วย
เราก็ต้องดูคู่แข่งด้วยมั้ยเพราะว่าข้างๆจริงๆก็มีคู่แข่งที่เขาก็จะมีคอนเซปต์อีกแบบหนึ่งในการมานั่งทานมานั่งคุยกัน
ครับ ใช่ครับเราก็เราก็เลยทำในสิ่งที่มันแตกต่าง
จริงๆพอเราได้ฟังคอนเซปต์ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าเขาขายแค่ชามละร้อยกว่าบาทแต่ทำไมเขาได้กำไรดีเพราะเขาลดในเรื่องของ operation cost หมดเลย ค่าเช่าที่ได้ rate ดีตอนโควิด operation cost ที่มีแอร์ตัวเดียวพนักงานที่ใช้ สามสี่ คนเท่านั้นฉะนั้นค่าไฟก็ไม่ได้เยอะมากทำส่วนใหญ่จากครัวกลางแล้วก็ส่งมา
ครับ
มันทำให้ต่อให้ขายราคาถูกพอคุมต้นทุนได้คุม operation cost ต่างๆได้กำไรก็เหลือเต็มเม็ดเต็มหน่วยเออทำไมราเมงเราต้องตีฟองอะครับ
ก็มันมันเป็นการทำให้กลิ่นมันชัดขึ้นนะครับ มันจะหลักการเดียวกับที่เราดื่มไวน์หรือว่าเวลาเรา sip กาแฟอะครับ drip cupping นะครับ มันจะเป็นการ aerate น้ำเนี่ยพอ surface มันเยอะขึ้นกลิ่นที่เราได้มันจะชัดขึ้น
อืม จะบอกว่าเนื้อที่ the best เนื้อเนื้อมันชัดมาก
เนื้อชัดใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นเนื้อไทยปกติเลย
ใช่ครับลูกค้าชอบพูดว่านี่ใส่วัวมาทั้งตัวเลยหรือเปล่า
จริง นี่คือซุปเนื้อแบบซุปเนื้อเลยอ่ะ เอ้ยนี่สิราเมงนิมมานระหว่างซอยเก้ากับซอยสิบเอ็ดมาโดนจริงๆบอกเลย มีพื้นที่เล็กๆ บางคนก็บอกพื้นที่เล็กๆแค่นี้ก็ไม่เห็นต้องติดเครื่องล้างจานเลยมันช่วยยังไง
ครับ พอเราเป็นร้านเล็กๆแล้วต้องการการ turnover ที่สูงนะครับเครื่องล้างจานมันจะช่วยให้เราล้างในจำนวนหลายๆใบพร้อมกันได้เร็วกว่าที่คนหนึ่งล้างทีละใบ
ไม่ต้องเสียเวลามาเช็ดจานด้วย
ใช่ครับมันก็จะมีน้ำยาอบเปิดออกมามันก็แห้งอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งอันนี้เราเช่า
เช่าครับใช่
อ่ะทำไมอุปกรณ์ทุกอย่างเราซื้อเครื่องล้างจานเรากลับเช่าอ่ะ
เรื่อง maintenance ด้วยครับถ้าเกิดเราเช่าเนี่ยบางทีถ้าเกิดเครื่องเสียอย่างเงี้ยครับเขาก็จะยกเครื่องใหม่มาเปลี่ยนให้เราแล้วก็เหมือนเอาเครื่องเนี้ยไปซ่อมหมุนเวียนทันทีเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ไหนที่มันต้องการการ maintenance แล้วมันเป็นมันเป็น critical equipment สำหรับร้านบางทีการให้เจ้าของแบรนด์เขาเป็นคนมาดูแลเลย
ครับ
อาจจะดีกว่า
ใช่ครับถ้าสมมติว่าเราซื้ออย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งรออะไรอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ซึ่งปกติถ้าซื้อก็ประมาณสักแสนหนึ่งแสนสองถ้าเช่าก็สี่ห้าพัน
ครับ ครับจริงๆถ้าเทียบว่าร้านเราเปิดมาเกือบสี่ปีมันก็ซื้อเครื่องได้แล้วแหละครับแต่ว่าเรามองว่าถ้าเกิดวันหนึ่งมันพังมันโฟร้านมันจะขัดครับ
ยอดขายวันนั้นน่ะมันอาจจะหายไปมากกว่าค่าเช่าที่เราต้องเสียไปอีกใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราก็จะต้องดึงพนักงานคนหนึ่งที่แทนที่จะแบบช่วยลวกเส้น
อ่ะนั่งเลย
ครับ คือเราก็ต้องดึงพนักงานคนหนึ่งแทนที่จะช่วยลวกเส้นได้ก็ต้องมายืนช่วยกันล้างจานอะไรอย่างเงี้ยครับก็โฟมันก็จะขัด
ถ้าเคจะแนะนำคนที่กำลังจะเปิดร้านหรือเปิดร้านไปแล้วแต่อยากสร้างระบบอะเราควรจะทำยังไงหรือจะแนะนำเขายังไง
ไปทานร้านที่เขาจัดระบบอย่างเงี้ยครับแล้วก็คอยสังเกตดูว่าเขาทำ operate ยังไงเหมือนเราก็แบบคอยสังเกตดูครัวเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
หมายถึงว่าอย่าไปในฐานะแค่ลูกค้ากินเอาอร่อยอย่างเดียว
ใช่ครับเราก็
แต่ไปหัดมองไปสังเกตทุกอย่างซึ่งเคเองก็ต้องสังเกต
ใช่ครับแล้วก็ไปดูไปถ่ายรูปของเขาแล้วบางทีไปถ่ายวิดีโอเขาไงครับว่าเอ้ยมันทำงานอย่างนี้นะมันอะไรยังไงเราก็
ซึ่งถ้ามันเป็น Open Kitchen หมายถึงว่าเขาต้องยอมให้เราถ่ายอยู่แล้วอ่ะไม่งั้นเขาไม่
ใช่ครับใช่ครับใช่
Open อ่ะ
เราก็ขอถ่ายขอดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube ก็ช่วยได้เยอะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีพวกเขาเรียกว่าคลิปเป็น
เออ
พี โอ วี อย่างเงี้ยฮะแล้วก็ถ่ายว่าทำงานยังไงอะไรยังไง
อ๋อพวกคนญี่ปุ่นก็ทำอ่ะ
ใช่ครับใช่
ช่วยได้เยอะ
ใช่ช่วยได้เยอะมากครับแล้วก็ไปวิเคราะห์จากคลิปพวกนั้นแล้วก็เอามาปรับปรุงใช้กับเป็นของเรา
อ่า เป้าหมายของ eighty-six Ramen มียังไง
อยากจะขยายไปที่กรุงเทพเป้าหมายหลักๆเลยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองกินราเมงที่มันแตกต่างจากปกติทั่วไป
ราเมงที่เป็นหมูอ่ะกินมาเยอะแล้ว
ครับ
ลองที่เป็นเนื้อกับไก่ดูบ้าง
ครับจริงๆไก่ก็ก็เยอะเริ่มเยอะแล้วครับแต่เนื้อนี่ก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จริงๆมันติดเรื่องต้นทุนด้วยครับต้นทุนถ้าสมมุติว่าเป็นคนคนนอกที่เข้ามาทำเงี้ยเนื้อจานหนึ่งก็มันต้องสองถึงสามร้อย
มันก็จะเข้าถึงยากหน่อย
ใช่ครับ
แต่อันนี้เนื้อในราคาร้อยกลางๆเราใส่ไหลกลับมา
ใช่ครับ ประมาณหกสิบกรัมครับ แต่ว่าเนื้อมันเป็นเนื้อเนื้อชาชู
เยอะนะ
roast beef อะครับที่เราเอาไปอบในเครื่องไอเลชั่นเลชั่น l แล้วก็เอามาสไลด์บางๆใช่ครับ
ก็ถือว่าใส่ปริมาณไม่น้อยเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเพราะว่าเราพยายามมาทำให้เห็นว่าเงินลงทุนหน้าร้านแค่หนึ่งล้านบาทอ่ะก็สามารถทำร้านประเภทนี้ได้แต่เดี๋ยวคนก็จะดราม่าอีกว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าลงทุนครัวกลาง สามสี่ ล้านก็เราก็ไม่ต้องไปลงอุปกรณ์แบบ combi oven ก็ได้
ครับ
ถูกไหมเราก็สามารถมาทำสดที่ร้านได้ก็ได้แต่มันอาจจะไม่ได้แพงในเรื่องการลงทุนแต่มันจะเปลืองในเรื่องของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
operation มากกว่า
ใช่ครับจริงๆไม่ต้องมีก็ได้แต่ว่าโอเคเราอาจจะมีกะพนักงานเข้ามาเพิ่มที่ร้านแล้วมาเตรียมของที่ร้านก็ได้ซึ่งจริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ร้านอย่างเงี้ยเขาเตรียมเขาขายใช่
ทำเองหมด
ใช่ครับ
ฉะนั้นคือมันแล้วแต่ condition ของคนมันแล้วแต่โมเดลธุรกิจและเป้าหมายธุรกิจของแต่ละคน
ใช่ครับ
แต่ทาง เอ็กซ์ ที ซี ตั้งใจอยากจะขยายสาขาอยู่แล้วก็เลยยอมลงทุนและเคเป็นคนที่เชื่อเรื่องอุปกรณ์และระบบที่มาช่วยกันทำงานแค่นั้นเองฉะนั้นไม่มีดราม่าไม่ต้องบอกว่าก็เขามีตังค์เขาเลยทำได้ไม่มีตังค์ก็ทำได้แต่ต้องมีแนวคิดวิธีคิดที่ดีและสำคัญที่สุดต้องรู้จักเปิดใจถ้าดูคลิปแล้วมัวแต่แบบอันนี้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันจะไม่มีทางทำอะไรได้เลย
ใช่ครับ ใช่ ครับใช่ครับ
แล้วก็ใครที่มาเชียงใหม่มานิมมานอยากแอบมาดูว่าเอ เอติซิราเมงมันวางระบบยังไงก็มาเป็นลูกค้า
ครับ ก็ยินดีครับยินดีมาก
แล้วก็เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสไปเป็นลูกค้าที่สาขากรุงเทพในอนาคต
ครับผม
หรือ landlord คนไหนดูคลิปอยู่อยากติดต่อได้ป่ะ
ก็ติดต่อได้เลยครับเสนอเข้ามาได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะลิงก์
ก็เพจร้านก็ได้ครับ
อ่ะเพจร้านหรือ ไอ จี ไว้แล้วกันครับ
ครับผม